สวัสดีจ้ะ มื้อนี้ก็แวะเข้าป่าจักหน่อยเนาะจ้ะหลังจากที่ไปซื้อไก่ ซื้อตับไก่เนาะสิเอามา แกงคั่ว ใส่พวกผักนี่ล่ะผักสัมมาปิสัมมาแจะของข่อยนี่ล่ะ อันนี้ก็เป็น ผักดอกหูแมวนี่แล้วนะจ้ะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นผักขมกะ ข่อยบ่ได้เก็บมาหลายดอกจ้ะข่อยเก็บมาน้อยเดียวนี่นี่แค่นี้แหละ เพราะว่าข่อยก็บ่ได้ใส่ผักป่าเบิดนอกนั้นก็สิเป็นผักตลาด โอเคส่วนตัวนี้เนาะ ช่วงนี้ฝนมันตกค่ำ แต่อันแก่มันก็แก่แหละอันบ่แก่มันก็บ่แก่ ข่อยก็สิเอาแต่มันอ่อนๆมันนี่แหละแกง จ้ะข่อยก็สิเอาแค่นี้ละนี่ เพราะว่าต้องการความขม นิดหน่อยจ้ะ แล้วก็พร้อมก็ ผักขมข่อยก็เก็บมันนิดเดียวก็พอ ส่วนผักขมนี่นะจ้ะผักขมนี่ บ่ต้องลวกเพราะว่าเขา เอ่อบ่มีความขมดอก แต่ผักตัวนี้ต้องลวกจ้ะ บัดนี้ก็เลย เก็บหน่วยบักท่านปลา มานำแต่มันบ่ทันสุกดีดอกจ้ะตอนนี้มันก็หวานอมเปรี้ยว มันมีซื้อของมันอยู่เด้ ซื้อของมันม้วนมวนตัว มิลาเบล่า คอยก็เอิญมันบอกท่านปลา เอามาเฮ็ดพริกน้ำปลาเนาะกะปิ ที่กินอยู่ทั้งภูเขาเยอะเยอะเยอะมาก เก็บเอามาพอแต่กิน ส่วนมากเก็บมาหลายก็ ไม่ได้กินเบิดดอก หลายก็สิได้เอาทิ้ง มา แต่บัดช่วงนี้ ก่อนสิได้เฮ็ดของพวกนี้เด้อ จะมาทำ พริกแกงเผ็ด ก่อน ตัวนี้ก็เอาไปลืมมันก่อนอันนี้ก็จะมาทำ พริกแกงเผ็ด แล้วก่อนนี่ ก็ ซื้อมามันถือแดดเนาะ เมื่อบ้านไปเฮ็ดพาสปอร์ต ไปฝั่งเปิดมา เลยแวะซื้อ ผักชีลาวที่ว่าสิต้องเอา มาแกงใส่ มาขัวใส่ตับไก่นี่แหละจ้ะ นี่ ผักชีลาว กินเหลืองไงเลย จ้ะเขาก็สิเอา ผสมกับผักที่เขาเก็บมา แล้วก็จะมี สุขินี บดฝรั่ง ใส่มันหลายๆอย่างผัก ก็มีพริก หยวกพริกหวานนี่แหละจ้ะ มา พามาทำ พริกแกงเผ็ดเครื่องแกงเผ็ดพริกเผ็ด พริกแกงเผ็ด โอเค ไปนี่ ทำพริกแกงเผ็ดก่อน มากะสิรวบรัดตักตอนเลยจ้ะ สิเอา เอ่อผักพวกนี้แหละเนาะเอาไปลวก เครื่องแกงเผ็ดกับท่านได้ ปั้นได้แค่ดอกแก่จัดการพวกนี้ให้มันเรียบร้อยก่อน เขาก็สิลวกถ้าเขาปั้นพริกแกงเผ็ดเรียบร้อยแล้วเขาก็ มาจัดการ ทำกับข้าวได้ มาผัดมาขัวได้เลยจ้ะ ตอนนี้ก็มาปั่นพริกแกงแล้วจ้ะพริกแกงเผ็ด อันนี้พริกข่อยปั้นไปแล้ว แต่ยังไม่ได้ใส่เครื่องเพราะว่าพริกอีนี้ข่อยต้ม ล้างน้ำแล้วก็ต้มก็น้ำร้อนให้มันนิ่มจ้ะ เพราะว่ามันจะได้ปั่น ง่าย เราจะใส่ใบมะกรูดลงไปปั่นแทนผิวมะกรูดจ้ะ แล้วก็จะเป็น ข่าของที่มัน ปั่นยากจักหน่อยใส่เข้าไป เดี๋ยว เกลือหน่อย คุณเกลือ คุณเกลือเอ้ย อยากให้เครื่องแกงเนาะมันอยู่ในน้ำเนาะ หนักเกลือสักหน่อย โอเค เขาก็สิปั้นตัวนี้ให้มันละเอียดก่อน ถึงจะใส่กระเทียมข่า แล้วก็ กะปิ ขมิ้น โอเคได้จ้า ใบมะกรูด ก็ปั่นละเอียดยิบแล้วตอนนี้ก็ ตะไคร้ลงเลยด้วยจ้ะ ของที่มันปั่นยากๆ ใส่เข้าไป ปั่นเข้าไปอีก ตะไคร้นี่ก็เป็นตะไคร้แช่แข็งนั่นแหละจ้ะ เอาออกมาเขาก็เอา มันละลายเนาะก็เวฟ ให้น้ำแข็ง มันละลาย ปั่นต่อ โอเคนะจ้าละเอียดประมาณหนึ่ง ตอนนี้เราก็จะใส่ขมิ้นเข้าไป แล้วก็กระเทียมจ้ะ พอแล้วก็ปีใส่ทีหลังจ้ะ ปั้นอันนี้ก็แตกเลย ความร้อน เครื่องแกงก็ ปั่นละเอียดยิบดีละจ้ะ สุดท้าย กะปินะจ้ะ ค่อยใส่กะปิสองช้อนเลย อันนี้แหละเป็นท้ายท้ายสุดจ้ะ พริกแกงเผ็ดกับเซ็ตซับเรียบร้อยแล้วนะจ้ะ ได้ขวดโหลใหญ่หนึ่งแล้วก็ ขวดเล็กหนึ่งจ้ะ ส่วนที่เหลือตัวนี้แล้วนะ จะเอาแกง แกงเอ่อ <coughs> ตับไก่ใส่ผัก ตอนนี้เราก็สิมาเริ่มแกงแล้วด้วยจ้ะ ส่วนตัวนี้เราจะเก็บใส่ตู้เย็นจ้ะ ส่วนที่เหลือนี่ จะเอาแกง เผ็ดมากเลย อันนี้จะเป็นน้ำล้าง เครื่องปั่นด้วยจ้ะ ไม่ต้องกลัว มีผักอะไรก็จะใส่เข้าไป ส่วนตัวนี้จะเป็นขนุน จะใส่เข้าไป แซ่บบ่แซ่บก็ค่อยมาซิมเบิ่ง อาหารวันนี้ไม่เน้นตอนเด้อบ่เน้นตอนเด้อจ้ะ ฮะ ของทุกอย่างที่ หั่นเอาไว้ ก็มีสุกี้นี่ ก็มีพริกหยวก ก็มีผักชีลาว ใส่เข้าไป กินผักนะ ก็ได้กินตอน โอ้ยหอมกินผักชีลาว เดี๋ยวผักปลา ลวกเสร็จสับเรียบร้อยแล้วใส่ที่หลังจ้ะ จัดการตัวนี้ก่อนจ้ะ สักพักหนึ่ง ให้มันเดือดเต็มที่ ส่วนผักปลาตัวนี้นะเขาก็ลวกเสร็จสับเลย บ่ได้เขาเก็บกับผักใน ซุปเปอร์มาร์เก็ตดอกแต่ว่าก็อยากใส่มันไปซื่อๆนี่แหละ ขอให้มีกลิ่นขมโอ้บ่แม่น ขอให้มีรสชาติขม เข้าใจแล้วเด้อเพราะว่าถ้าเฮ็ด เอ่อ ของอย่างทุกอย่างเรามีผักชีลาวเด้อแมงวันมันบ่เข้าอีกก็สิเหม็นนั่นล่ะ ส่วนตัวเราเองนี่ <laughs> หอมเหลือเกิน แมงวันมันหนี <laughs> ผักพวกนี้นะสักสองสามนาทีให้มันเดือดก็ใส่ได้แล้วเขาก็จะเอาผักตัวนี้ลงก็เป็นอันว่าเสร็จสับเรียบร้อยปิดไฟ อร่อยแบบง่ายๆอีกแล้วจ้ะ อร่อยมาก มา ปรุงรส อันนี้คืออย่างผงชูรสใส่เข้าไป ไปหารสดีก่อนนะ ถ้าสิจริงใส่ น้ำปลาแดกลงไปจะอร่อยมากจ้ะ แต่ว่า ข่อยบ่ใส่ ถ้าเป็นส้มตำแล้วข่อยใส่อยู่ ถ้าเป็นแกงแบบนี้ข่อยบ่ใส่ นะ นี่เป็นผักปลาที่ไปหามา ลวกแล้วใส่เข้าไปเลย วันนี้กินผักลูกเดียวจ้ะ ตับไก่เนี่ยเด้อ ถ้าผู้ใดเฮ็ดก็ อยากกินตอนหลายๆก็ไปเพิ่มก็ได้ ขออยากใส่ข้าวคั่วเข้าไปหน่อย นะ ช้อนครึ่งก็ได้ มันจะได้หอมข้าวคั่ว มันก็ <laughs> เครื่อง เครื่องผัดเครื่องขัวเครื่องเครื่องอมนั่นเลยจ้ะ ประมาณนี้ก็อร่อยแล้วจ้ะ แล้วไปจัดใส่จานด้วยจ้ะ นี่ก็อาหารของคนบุรีรัมย์ก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะจ้ะ ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วของ สาวยโสธรมาหาเนาะเพิ่นเอาข้าวเหนียวมาฝากข่อยก็ยังบ่ทันได้กินเลย ข่อยก็อู้ดมันเรื่อยๆเพราะว่า แต่ปกติคน